อ้าวสวัสดีค่ะคุณบิว คุณบิวรู้ไหมว่าวันนี้มีผู้ติดเชื้อ รายใหม่เพิ่มขึ้นตั้ง20,090คน เอ๊ะ ไม่ใช่สิ 20,920ราย แล้วก็มีคนตายตั้ง160คนเลยนะ ฟังข่าวแบบนี้ทุกวันก็เศร้ามากเลย
อืมผมก็รู้สึกไม่ดีเหมือนกันนะจ๊ะ เราก็ต้อง ช่วยป้องกันตัวเอง เยอะๆนะจ๊ะ
ไม่ได้ แล้วคุณบิว จองวัคซีนหรือยัง อ๋อคุณบิวเป็นชาวต่างชาติใช่ไหม แล้วจองยังไงอะคะ
ผมก็จงกับยูเนียนไต้หวันเลย แต่ว่าที่ผมเข้าใจอยู่คือสุดท้ายก็ต้องผ่านจากรัฐบาล นำเข้า นะจ๊ะ
อ้ายอย่ามานะจ๊ะอะไรแถวนี้น่าจะบ้าตาย <laughs> โอเคงั้นเราแยกย้ายไปทำงานกันดีกว่า
โอเคโอเค นะจ๊ะ
อย่ามานะจ๊ะแถวนี้นะ